สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับถาอีกแล้ว แล้วถาก็อยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ Honda HR-V ค่ะ วันนี้เข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้านะคะ แล้วก็ยังติดตั้งเพิ่มนะคะ เป็นในส่วนของตัวฟิล์มใสกันรอยเบ้ามือด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมผลงานการติดตั้งของเรากันเลย มาดูในส่วนของฟิล์มกันรอยเบ้ามือก่อนนะคะ นี่ติดแล้วเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ช่วยกันรอยเล็บนะคะ รอยขีดข่วนจากเครื่องประดับนะคะ ตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้ากันค่ะ ฟังก์ชันแรกค่ะ เราจะมีในส่วนของตัวสวิตช์นะคะลูกค้าสามารถสั่งเปิดปิดได้เลยจากตำแหน่งด้านหน้าคนขับนะคะนี่ฝาท้ายก็เปิดขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ สายไฟค่ะเราเก็บเรียบร้อยสวยงามเลยนะคะ ติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพของเราเลยนะคะ ได้งานเรียบร้อยแบบนี้เลย ส่วนที่ด้านหลังค่ะสั่งปิดได้ค่ะ จากตำแหน่งสวิตช์ตัวนี้ได้เลยนะ ฝาท้ายก็จะค่อยๆปิดลงมาแบบนี้เลยค่ะ เราใช้เป็นตัวระบบกรดูดนะคะ ส่วนที่เปิดเดิมที่ด้านหลังค่ะ ก็แค่กดนะคะ แล้วก็ปล่อยมือแบบนี้ได้เลย ไม่ต้องออกแรงยกนะคะ หรือว่าดันขึ้นให้หนักมือแล้วค่ะ ต่อไปเป็นในส่วนของตัวรีโมทนะคะ ใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าได้เลย อันนี้ไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใด ๆนะคะ ใช้งานจากรีโมทเดิมได้เลย สามารถสั่งได้ทั้งเปิดและปิดได้เลยค่ะ เลยมีในส่วนตัวระบบ kick sensor หรือว่าเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะนี่ตำแหน่งจะอยู่ตรงกลางตรงนี้เลย เซ็นเซอร์ของเราจับไวมากๆเลยนะคะ สั่งได้ทั้งเตะเปิดเตะปิดได้เลย และที่สำคัญค่ะเรายังมีในส่วนตัว safety ความปลอดภัยนะคะ เป็นตัวระบบกันหนีบด้วยอาจจะลอง test กัน นี่นะคะ ฝาท้ายก็เด้งกลับขึ้นไปแบบนี้เลย รับรองว่าใช้งานนะคะ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนค่ะ หากท่านใดนะคะที่ใช้รถ Honda HR-V สนใจอยากติดตั้งในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะแบบนี้ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยที่ร้าน JSPRO นะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยค่ะ วันนี้ถาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ